ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ, ມື້ນີ້ມາພົບກັບຊ່ອງພູຂັນຄົນໄກບ້ານອີກເຊັ່ນເຄີຍ. ມື້ນີ້ພູຂັນຊິມານຳສະເໜີເມນູຕົ້ມຊີ້ນງົວພີ່ນ້ອງ. ພູຂັນໄປຕະຫຼາດມາກໍໄດ້ຊີ້ນງົວມານີ້ພີ່ນ້ອງ, ກໍເລີຍຊິມາຕົ້ມໄປເປື່ອຍ. ເຄື່ອງເຮົາກໍຊິມີປະມານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ, ມີໃບມະກູດ, ຂາມ, ໃສ່ບັກຂາມອ່ອນ ແລ້ວກໍມີຫົວຂ່າ ກະຕະໄຄພີ່ນ້ອງ ໃນຕົ້ນນີ້ແຫຼະ ປູກໄວ້ເອງ ຢູ່ເຮືອນຄົວ ທຳມະຊາດຫອມໆ ພີ່ນ້ອງ. ເອົາ ເຮົາມາລ້າງເນື້ອງົວກັນກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ຊິລ້າງປະມານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ, ແລ້ວເຮົາກໍຊິມາຊອຍບາດນີ້ພີ່ນ້ອງ. ຊອຍເປັນຕອນເລີຍພີ່ນ້ອງ. ຊີ້ນງົວແບບມັນຕິດມັນນະພີ່ນ້ອງ ຊິແຊບເດ້. ຊອຍຕອນແລ້ວເຮົາກໍຊິມາຕົ້ມໄປເປື່ອຍພີ່ນ້ອງ. ຫຼັງຈາກເຮົາຊອຍຊີ້ນດັງໄຟຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ເຮົາກໍຊິມາຕົ້ມກັນເລີຍພີ່ນ້ອງ ຂ້າງໝໍ້. ແຕ່ກ່ອນຊິຕົ້ມ ເຮົາກໍຊິມາຂົ້ວຊີ້ນທີ່ວ່າເຮົາຊອຍໄວ້ນີ້ແຫຼະກ່ອນພີ່ນ້ອງ ເພື່ອໃຫ້ມັນຫອມ ໃຫ້ມັນມີກິ່ນຄາວ. ຂົ້ວໃຫ້ມັນສຸກປະມານ 20-30% ນີ້ພີ່ນ້ອງ ກໍໃຫ້ມີກິ່ນຫອມນີ້ແຫຼະອອກມານີ້. ຂ້ອຍກໍຊິໃສ່ຫຼາຍໆເດີພີ່ນ້ອງ ເພື່ອໃຫ້ມັນຫອມ ໃຫ້ມັນມີກິ່ນຄາວ. ໃສ່ບັກຂາມພີ່ນ້ອງ ຊິເອົາເພຍພີ່ນ້ອງ ເພຍນະລົງເລີຍ ຂົ້ວໃສ່ກັນເລີຍພີ່ນ້ອງ. ປະມານນີ້ແຫຼະ ສູດພູຂັນເອງພີ່ນ້ອງ. ຕົ້ມເນື້ອເສດພີ່ນ້ອງ ຕິດມັນນີ້ແຫຼະ ຫຼືວ່າຊີ້ນງົວເສດນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ຄົນລາວກໍຊິເອີ້ນຊີ້ນພີ່ນ້ອງ. ຊິຂົ້ວໃຫ້ມັນຫົດໂຕພີ່ນ້ອງ. ເຮົາກໍຊິປະ ງຳປາໄວ້ໃຫ້ມັນສຸກປະມານ 30% ເຮົາຈັ່ງຊິມາໃສ່ນ້ຳເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເບິ່ງຂັ້ນຕອນຕໍ່ໄປ.
มาพี่น้อง มาเบิ่งขั้นตอนต่อไป ตอนนี้มันก็สุกโตหดโตนั่นแหละพี่น้อง ประมาณ 50% นี่แหละ เฮาก็สิมาใส่น้ำแล้วก็ปรุงรสชาติเลยพี่น้อง เฮ็ดแบบนี้มันสิหอมพี่น้องเอ้ย หอมเพี้ย หอมตะไคร้ ใบบักกูด ก็สิใส่น้ำเนี่ย ใส่เบิดอีกแหละพี่น้อง ประมาณนี้แหละ เพราะว่าให้มันต้มไปเปื่อยพี่น้อง มันจั่งสิแซ่บ ใส่เบิดนี่แหละพี่น้อง เฮาก็สิมาปรุงรสชาติพี่น้อง ใส่แป้งนัวนำหน่อยหนึ่ง ใส่แป้งนัวนำหน่อยหนึ่งพี่น้อง ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย บ่ใส่บ่แซ่บพี่น้อง แต่ใผบ่มักบ่ใส่ก็ได้ แล้วพูขันก็ใส่เกลือนำหน่อยหนึ่ง ตามด้วยปลาแดกพี่น้อง เพื่อให้มันหอมๆ ใส่ปลาแดกหน่อยหนึ่ง มันหอมๆ พี่น้อง สูตรพูขันนี่แหละ เฮาก็สิต้มปะไว้เนี่ยพี่น้อง โดนๆ แล้วจั่งค่อยมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ระหว่างที่รอต้มไปเปื่อยพี่น้อง เฮาก็สิไปเฮ็ดน้ำแจ่วดีขมๆ พี่น้อง ใส่ต้นหอมผักชีนี่แหละพี่น้อง เฮาก็สิมาเอาน้ำปลาลงพี่น้อง แจ่วดีขมๆ น้ำปลาประมาณนี้ แล้วเฮาก็สิมาใส่ข้าวคั่วพี่น้อง กินกับต้มซี้นเปื่อยๆ ใส่บักพริก อันนี้แหละแซ่บๆ พี่น้อง ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย บ่ใส่บ่แซ่บพี่น้อง ก็สิมาตามด้วยนี่แหละ ดีขมๆ เนี่ยพี่น้อง ใส่เอาหลายเนี่ยพี่น้อง ให้มันขมๆ ประมาณนี้แหละ สิมาเอาหอมลงที่เอาซอยไว้พี่น้อง ลงเลย แจ่วดีขมๆ ของเฮา กินกับต้มเปื่อยๆ พี่น้อง พี่น้อง ตอนนี้ต้มซี้นงัวของเฮาก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เปื่อยแล้ว เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง อยู่ใกล้อยู่ไกลมากินนำพูขันเด้อ ต่างประเทศก็ดี มากินนำพูขันเด้อ ถ้าใผมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องพูขันคนไกลบ้านเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไป พูขันก็จะไปเยี่ยมทุกๆ บ้านเหมือนกันจ้า ขอบคุณผู้ที่เข้ามาติดตามให้กำลังใจตลอดมา ขอให้คลิปปังๆ รวยๆ เฮงๆ ทุกคนเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็สิจบส่ำนี้ก่อนละพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย